อืมโอ้โหหล่อมากเออเออรู้สึกหล่อมากเลยอ่ะอือหืออือหืออือหืออืมขี้แอกเอ้ยขี้แอกเอ้ยเราปอเลยขี้แอกตึง
What the fuck
โอ้ย
ๆเฮ้ยขี้แอก
อ่า
ตัง รู้จักพวกขี้แอกป่ะตัง
ยังยัง
เอ้ยเชี่ยนี่ร้านโกไอ้สัส
อ่ามากเลยอ่ะ
เส้นบงซากุระแค่
ไปละ
ฉันไม่เคยโดนเลยอ่ะ
ไปละลงละลงละ จับหลังแป๊บนึง
มึงจะวัดแต่ทำ ระวังระวังโดนแอคสาวนะกูขี้แอคมากเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลอย
เฮ้ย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  เฉียดิ พลังหมดแล้ว โอ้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  ขี้แอค เอ้ยรู้จักลำปลาดอก ปลาดอกลาวาในโฮมจีไฟเดินโดนโซ่ล้มไป
ไอ้ติดช้าอะไรก็ดีเลย
เอาตายเอาตาย อืม เอาตายนะตายนะโดนกูห่มจีไฟนะ
What the fuck
โอ้ เย้ เฮ้ยมันเก่าเกมขนาดนั้นเลยเหรอเอากูจับได้คนนึง อืมโอ้ระวังระวังกูปาดอกโดนถ้าเกิดกูปาดอกโดนพุ่งแพ้ละแพ้ละ เคาน์เตอร์
เปลี่ยนตัวดีกว่า
แพ้ละมึงแพ้ละตังมึงแพ้ละมึงแพ้ละ
ว่า
ไอ้บ้าโอ้ โห เส้นบงซากุระคาเกโอชิ
ตัวสามอะตัวสาม
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮียแล้วทำไมกูต้องก้มอย่างนี้
โคตรหล่อไอ้สัส พี่แอน
เอ้ามันไม่ให้ตัวใช้สกิลอ่ะ
พี่แอนโอ้โหจูบจูบ
นี่ เนี่ยนี่เอาตัวนี้ละ
ตายซะ ไอ้เชี่ยนี่
อะไรอะไร
ไอ้เชี่ยบอดี้บอดี้ผมจีไฟโอ้นี่กูละสู่ล้มไป พี่แอน เอ่อ Shadow Protection โอ้ นี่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 โอ้โหจุกจุก
รอยยี่ทางเต็มเต็มเลยเฮีย อ่า
ที่เจ็ดใช้ไงอ่ะใครได้บอกกูที
โอ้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 
นี่นี่นี่ Dark Side of the Moon
มันต้องคอยระยะใกล้ๆไว้ ยูระเบิดตูด
<laughs> What the fuck
มึงก็ลองดูมึงต้อง
เฮียระเบิดตัวอีกแล้วเหรอ
เนี่ยล้อเนี่ยแล้วไม่คิดเลยเลยติดตัวเลย
มาดิ
ไม่กูติดตัวเลย
ดูด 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 หมุน โอ้ What the fuck is that shit
อ๋อ
กูได้เลย
เฮียอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อะ
ได้คิว ได้คิว
ยูระเบิดตูด
อย่าแล้วกูมีตัวประกันคือข้างหลังนะ
ไม่ใช่
นี่เนี่ย ตกไปเลย ตกไปเลย
เฮ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไอ้บอยเคียนี่
เสร็จแล้ว ไปด้วยนะ
อ๋อเอาเอาใครใครกระโดดลงไปวะเอ้า
อ้าตกเลย
เอ้ยตัง มึงคิดว่ามึงจะสู้พลังของลูเมียได้วะเอาเอาเอาทีโพสเอา
เอาอะ
นี่เนี่ยไม่ลงไปเลย
ขึ้นสวรรค์ โอ้โอ้ยโอ้ยไม่เอาไอ้มาไว้กาตีโลลี่เชียดิ
อืมแดกแดกแดก
Shadow Protection
อ๋ออ๋อ
โอ้ไม่ได้ตาม
เฮ้ย ขึ้นสวรรค์
เอี ย
คลื่นไฟ เหี้ยละ
โอ้โอ้ โอ้โอ้เต็มเต็ม
อุ้ย
ขึ้นสวรรค์ เอาบ้า
เอ๊ะมันมาค่ะอ้าวหลุดเซิร์ฟไปเลยอ้าวหลุดเซิร์ฟไปเลยอะไรวะ
เอาว่า
หลุดเลยไปเลย
ไอ้โคตรกาก
วิ่ง
เฮ้ย ขึ้นสวรรค์ โอ้เฉยๆว่าเราขึ้นสวรรค์ก็ไม่ขี้โกงอ่ะ
คลื่นไฟ ปาระเบิด
ว่า the fuck เฮ้ยเฮ้ยเอามาต่อทางเฮ้ย
ปาระเบิดคลื่นปาระเบิด
ไม่ได้แล้วอีกตอน
สะอาดสว่างสงบ
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ โอ้เอามาไม่กวาดฟาดกูเฮ้ยกูเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆไอ้เหี้ยดิโอ้ย
แล้วโดนบ้างแหละไม่โดนสักคนเนี่ย สักคน
ไม้กวาดไม้กวาด
เดินเดินหนีแม่งเฮ้ย Shadow Protection ขึ้นสวรรค์นี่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 
ไอ้กิวคนแคนเซิลอยู่แล้ว
แจ๊
เฮีย
Moon Knight Ray โอ้เต็มเต็ม
เต็มรับ
ว่าฉันแล้วแปลว่าฉันเสร็จแล้วแล้ว
คลื่นสวรรค์ เอ้ยเชี่ยเนี่ย
ไม่ได้ทำ
ไอ้ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่เชื่อไอ้แต่ไอ้เชี่ยเนี่ยต้องลงมากับกู
เอ้ย
ได้วะ คลื่นสวรรค์เชี่ยดิ
เออ
อ้าวหลุดเซิร์ฟไปเลยอ้าว
จบ
มาจบแล้วทำดูนี่ บ้า
เออดูเลยว่า
เอ้ย เอ้ยโอ้ นี่นี่นี่
มันจบได้แล้วไกด์ข้าอยู่ที่ต่ำกว่า
ชี้ชี้โดดก่อนเนี่ย
จบมาเลย
ยี่เลยตัวอื่นมา
ไอ้เหี้ย
เลือกใครดี เฮ้ยโอ้
ไปแล้ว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 
ที่เจ็ดทำมองได้
ไอ้ตาอ๋อไอ้ตามันเด็ดกลางนี่หว่า
ขอทดลองหน่อยดิที่จะทำแล้วทำแล้ว
อ่าอ่า ไปเรื่องอะไรวะ
ทำมันใช้ไงวะที่เจ็ดอ่ะ
กูลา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 
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง
เอ๊ะกันจริง
เนี่ย
นี่ยาวมาก
โอ้
ตอนนี้อารมณ์ตอนนี้กูกำลังอารมณ์ดี
เออ
อ่ะ
ไม่บรัง
อารมณ์ดีอ่ะ โอ้อ๋อ
เออ
เอ้ย กูลงด้วยดิ
ไม่ลงก็ได้เดียว โอเคก็ลงไปดี มีปาระเบิด
เฉยๆเขาไม่ได้ตื่น
แย่ละ
มันไม่คนเปลี่ยนตัว
เลมุ
เฮ้ยหลบ เฮ้ยจังหวะนี้พุ่งเข้าแทง
ระเบิดได้มึง มันต้องโดนทุกคน
เฮ้ยชิแม่งคันซ่อนตีกู
อู้โดน
อ้าวไอ้เรา
และ
หนี
แม่งบังอีกแล้วอ้าวก็มาปุ๊บบักเลยเออ
เออเออเออ
เอา
เออเออบั๊กอะไรวะมึง
เอาไอ้
เดิน
ไม่ได้เลือก
เหี้ยกระทำกดบักไอ้เหี้ย
พวกเงินเดินพวกเงิน
มึง
นี่
เดินพวกเงิน
มึงไม่ได้เลือกตัวเปล่า
ไม่เลือกตัวไอ้เหี้ยอะไรหน้าหน้าเลือกตัวมันบักไอ้เหี้ย
แหม ไอ้เชี่ยนี่นี่ไง
มาละไอ้เหี้ยมึงทำอะไรกู
อืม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 
เอ้าตายเลยใครไม่ยิงกลางอากาศสิ
อืม โอ้
อืม
โอ้ ยไอ้ล้านอ่ะไอ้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 เกินไป ไอ้เชี่ยนี่เรา
ไอ้ตาเจ็ดตัวคิวอะ
เฮียนี้
เมื่อกี้กูรับไม่ได้อย่างแรงเมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้กูรับไม่ได้
เมื่อกี้กูฆ่าสามมันเป็นไงกูฆ่าสามเลย
เมื่อเมื่อกี้กูรับไม่ได้วันนี้เนี่ย
เออตัวตีนี่อ่ะ
ไอ้เชี่ยรับไม่ได้อย่างแรงว่ะ อืมอืมอืมไอ้เหี้ยเราไปตัว ไอ้ตาเด็กกาตู้ยากไอ้หมาย
เอาค้างเงี้ย
โอ้ยอ๋อเดี๋ยวไปยูเนาะ
อืม
โอ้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 
กล้วยดาบตายโอ้โอ้แล้วทำไหน
ไอ้เหี้ย
หนีแล้ว หนีแล้วเปล่า นี่เนี่ย
เฮ้ยตาม
เออ
ตามเราเรามาดวลกันตรงนี้เลยดีกว่ามาไอ้แม่ไอ้เหี้ย้
เอา หายละ โอ
อะไรอ่ะหุ่นเชิดเหรอ
โอ้ โอ้เหี้ย
ที่ก็ด้วย
ดาม
หนีแล้ว หนี
มันนี่ดิเดี๋ยวนี้
โอ
ยิงเล้ย
เออ เหรอ
หุ่นเชิดฮ่า หุ่นเชิด
ไอ้บ้าหุ่นเชิดอะ
หุ่นเชิด เอ
ในหุ่นเชิดนั่น่ยากเลยนะเว้ยไกลมึงดูปะ
อ หุ่นเชิด
อะไร
ไม่ใช่มัน
อะไรอะไรวะ
ไม่ใช่มันไม่เดินตามศัตรูด้วยมันต้องให้มันเชิดไปเอง
เออเชิด เอ้หุ่นเชิดนี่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  โอ้เป็นไง เชิด อ๋อโอ้ โอ้โอ้
ไม่ดีเนี่ย
เล่นยังไงเนี่ย
ไม่หุ่นเชิดมันไม่เดินตามศัตรูด้วยมันต้องเชิดไปเอง
อุ้ยอะไรหลังอะไรหลัง
เห เล่นยากครับ
เป็นอะไร
เอ้า
หึตัวมา
อ๋อ เฮ้ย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 
วิ่ง
ไปเล่น fujiwara ดีกว่า
เชียนี่บินเชียนี่บินมานี่ดิมึงบินเนอะมึงบินเนอะ
เฮ้ย เอ้ยดีแล้ว
วันนี้ เฮ้ยอย่าหนีไปเลยนะ
แย่แล้วเย็นตัวเป็นไง
ตามมันไปเอ้าไอ้ทำมาขวางไอ้เหี้ย
อย่า
แต่สกิลไม่ได้
โอ้เฮ้ยโอฟินิก
ดีเลย ไปแล้ว
ปาระเบิด ตูม
นี่มันปาระเบิด
fujiwara วาคาโน ไฟเออร์เบิร์ด
เอาเออ เตอร์
อ้าว
เคาน์เตอร์
ไม่ตกไม่
เคาน์เตอร์
เอา
ตกตกตายเลย
เคาน์เตอร์ เอาไอ้ทับทับไปเอ้ยทับไป
ไอ้ตัง ตังดูนี่
โอ้โอ้
โซบะคิกโอ้ fujiwara โอคาโน
ทำไมทำเต็มเลย ทำไมทำเต็ม
อ่า
ดอก
อ่า
ดอก
ไอ้เหี้ย
เหมือนกันตัวเหมือนกันตัวเหมือนกันเลย
เอ้ยตัวเดียวกันเลย โอ้ย
เอ้ยเคาน์เตอร์
เอ้ยไฟเบิร์ด
โอ้ย
โซบะคิกโอ้โหไม่โดน
ไม่โดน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 ดีดีดี
นี่แก
fujiwara โวคาโน
โอ้ กูว่าแกตาย
ขนนกฟีนิกซ์
เคาน์เตอร์
อย่า
เอ้ยออกมาก่อน
แพงปักเข้า
ไฟเบิร์ด
แพง
โซบะคิกเอ้าเอาตายกลางอากาศโอ้โหเท่
ตายหายแล้ว
เอาอากาศเลย
ไอ้โคตรเท่ อ่า